สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับคุยก่อนเกมกับ Mookji วันนี้เราก็เดินทางมาถึงเกมนัดที่ สิบสอง ของฤดูกาลนี้แล้วนะคะ เป็นนัดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีคิวเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะคะ ที่อยู่ภายใต้การคุมทีมของเดวิดมอยนะคะกุนซือเก่าแมนยูของเราเอง ก็เป็นคู่สุดท้ายของนัดที่ สิบสอง นะคะ เตะกันตีสามวันจันทร์นะคะ เป็นคู่ดึกเลยล่ะ ดึกของเรานะคะ ของลอนดอนก็คือคู่สองทุ่มเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงฟอร์มนะคะ ภาพรวมฟอร์มของทั้งสองทีม แล้วก็อัปเดตอาการบาดเจ็บของทั้งคู่นะคะ ทั้งสองทีม แล้วก็พูดถึงการคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริง รวมไปถึงคาดเดาสกอร์ที่จะเกิดขึ้นในคืนวันจันทร์นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ฟอร์มภาพรวมกันก่อนนะคะ ทางฝั่งของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เนี่ยต้องบอกว่านัดที่หลังจากที่เราแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดไปนะคะ เมื่อช่วงปลายเดือนกันยายนเนาะอโมริมเนี่ยก็ค่อยๆพายูไนเต็ดเนี่ยกลับเข้ามาสู่เส้นทางเดิมนะคะ ห้านัดหลังสุดเนี่ยเราไม่แพ้ใครเลยนะคะ มีการเก็บชัยชนะรวดติดกันเนี่ยได้ถึง สาม นัดค่ะ ซึ่งเป็นครั้งแรกของปีนี้เลย ครั้งแรกของฤดูกาลนี้ด้วยค่ะ ก็เก็บชัยชนะ สาม นัดติด แล้วก็ต่อด้วยการเสมอ สองสอง ไปให้กับ Nottingham Forest แล้วก็ Tottenham Spurs นั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกว่า อ่า อย่างในเกมล่าสุดเนี่ยที่เราเจอสเปอร์ไปเนาะการตีเสมอ สองสอง ได้จากนาทีบาปมากนะคะ นาทีที่ เก้าสิบหก ของมาตาเดลิกเนี่ยก็ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แบบ ฮิวใจขึ้นมาหน่อยนะคะ อย่างน้อยถึงไม่ชนะแต่เราก็ไม่แพ้นะ เป็นนัดที่ดราม่าเหมือนกัน แล้วก็ พอจบช่วงก่อนเบรกทีมชาติเนี่ยก็ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยสามารถจะขึ้นมาอยู่ท็อปเจ็ดได้นะคะ แล้วก็มีแต้มตามจากท็อปโฟร์เนี่ยอยู่แค่แต้มเดียวเท่านั้นนะซึ่งก็ต้องบอกว่าแมนยูเนี่ยเป็นทีมที่มีเกมรุกค่อนข้างดุดันเลยนะคะ ในฤดูกาลนี้เนี่ยเราแข่งไปแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด นัด สามารถยิงได้ทั้งหมด สิบเก้า ลูกนะคะ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าเกมรับเนี่ยก็น่าเป็นห่วงเหมือนกัน เพราะว่าเรายิงได้ สิบเก้า ลูกก็จริง แต่เราเสียประตูไปทั้งหมด สิบแปด ลูกนะคะ ถือว่าได้กับเสียพอๆกันเลย ทำให้ประตูได้เสียของเราเนี่ยบวกอยู่แค่หนึ่งลูกเท่านั้นนะคะ ซึ่ง ใน สี่ นัดหลังสุดของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในลีกเนี่ยก็มีประตูเกิดขึ้นจากทั้งสองฝั่งนะคะ ทั้ง ตัวแมนยูเองกับทีมอีกทีมหนึ่งเนี่ยรวมกันเนี่ยเกิดขึ้นมากถึง สิบเจ็ด ลูกนะคะ แล้วก็เกือบจะเท่ากับตัวเลขของลูกยิงที่เกิดขึ้นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดตลอดทั้งซีซั่นเลยนะคะ อยู่ที่ สิบแปด ลูกเนาะ ทีนี้แมนยูเนี่ยยิงเองเนี่ยในบ้านนะคะ ยิงไป สิบเอ็ด ลูก ก็ถือว่าฟอร์มในบ้านเนี่ยฤดูกาลนี้ค่อนข้างโอเคนะคะ สถิติพิเศษที่เกิดขึ้นกับแมนยูเนี่ยคือการที่แมนยูสามารถสร้างสถิติใหม่ของพรีเมียร์ลีกได้นะคะ คือการที่เขา เป็นทีมที่โดนยิงนำก่อน หรือว่าโดนแซงในระหว่างเกมนะคะ แต่จบด้วยการไม่แพ้นะคะ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่ทำได้ สาม นัดติดต่อกันนะคะ ส่วนทางฝั่งของเอเวอร์ตันนะคะ ต้องบอกว่าฟอร์มของเอเวอร์ตันตอนนี้เนี่ยเพิ่งจะเริ่มกลับเข้าที่ก่อนที่จะเบรกทีมชาตินี้เองนะคะ ก็ในช่วงต้นเดือนเนี่ยก็มีการแก้ตัวจากการพ่ายแพ้แมนซิตี้แล้วก็สเปอร์นะคะด้วยผลการแข่งขันที่ดีขึ้นก็คือพวกเขาเนี่ยสามารถที่จะเสมอซันเดอร์แลนด์ได้ หนึ่งหนึ่ง นะคะ ก่อนที่จะเปิดบ้านชนะฟูแล่มได้ สองศูนย์ จากลูกเอ่อเป็นประตูของทางกานาเกนะคะ เป็นการจิ้มปลายเท้าเข้าไป แล้วก็อีกลูกนึงเนี่ยของไมเคิลคีนนะคะ เป็นลูกไหลเข้าด้วยไหล่อ่ะอาจจะฟังดูเป็นลูกยิงที่ค่อนข้างประหลาดนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็เป็น สาม แต้มที่สำคัญที่เขาเก็บมาได้นะคะ ทำให้ตอนนี้เนี่ยทางฝั่งของเอเวอร์ตันมีแต้มอยู่ทั้งหมด สิบห้า คะแนนนะคะ ห่างกับแมนยูเนี่ยแค่ สาม แต้มเท่านั้นเนาะ เพราะว่าแมนยูมีอยู่ สิบแปด นะคะ อันดับในตารางเนี่ยก็แมนยูในตอนนี้นะก็คืออยู่ที่ สิบ นะคะ แล้วก็เอเวอร์ตันอยู่ที่ สิบสาม นั่นเองเนาะ อันนี้คือนับถึงก่อนเกมวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งทางฝั่งของเอเวอร์ตันเนี่ยก็ต้องบอกว่าการที่เขามีคะแนนห่างกัน คือคะแนนเนี่ยถือว่าไม่ได้แย่นะคะ ทำให้สามารถที่จะเล็งอันดับที่ ห้า หรือ หก ของตารางพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ได้เลยนะคะ ก็เป็นนัดที่ต้องเจอกับแมนยูเนี่ยก็ถือเป็นนัดสำคัญของทั้งคู่เนาะ ถ้าแมนยูเก็บ สาม แต้มนี้ได้นะคะ แมนยูก็จะขึ้นไปรั้ง top four ได้เลยนะคะ อาจจะต้องลุ้นผลการแข่งขันของคู่สเปอร์กับอ่า แอสตันวิลล่าก่อนนะคะ เพราะตอนนี้มีแต้มเท่ากัน ส่วนทางฝั่งของเอเวอร์ตันเนี่ยก็ถ้าได้ สาม แต้มมาก็จะสำคัญมากๆค่ะ ก็จะมีขึ้นมามี สิบแปด แต้มเท่าแมนยูได้เลย ถ้าเกิดเอเวอร์ตันชนะนะคะในวันนี้เนาะ ทีนี้จุดอ่อนของทางเอเวอร์ตันเนี่ยคือเกมนอกบ้านค่ะ เอเวอร์ตันเนี่ยสามารถเก็บแต้มจากการเล่นนอกบ้านได้เพียงแค่ สี่ แต้มเท่านั้นนะคะ จากทั้งหมด แล้วก็สามารถชนะเกมเยือนเนี่ยได้แค่เกมเดียวเท่านั้นก็คือชนะวูฟนะคะ ซึ่งวูฟเนี่ยเราบอกว่าฟอร์มยังไม่ดีเลยนะคะ เป็นทีมท้ายตารางเนาะ แล้วก็สถิติในฤดูกาลนี้นะคะ ทางฝั่งของเอเวอร์ตันเนี่ยยังไม่เคยเก็บ clean sheet ในเกมนอกบ้านเลย อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือประวัติการเจอกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะคะ ต้องบอกว่าไม่ค่อยเข้าทางเอเวอร์ตันเท่าไหร่ เอเวอร์ตันเนี่ยแพ้ที่นี่อย่างเจ็บแสบในช่วงธันวาคมปีที่แล้วนะคะ แพ้ไป สี่ศูนย์ แล้วก็ชัยชนะครั้งล่าสุดที่เขาสามารถชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เนี่ยก็คือเดือนธันวาคมปี สองพันสิบสาม เลยนะคะ ก็ถือว่านานนะ สถิติเนี่ยค่อนข้างเข้าทางแมนยูนะคะ ซึ่งไอเกมในปี สองพันสิบสาม ที่เอเวอร์ตันชนะเนี่ย ตอนนั้นอ่ะกุนซือแมนยูตอนนั้นอ่ะคือเดวิดมอยนะคะ คนเดียวกันกับที่คุมเอเวอร์ตันตอนนี้อยู่นะ คือทางสถิติตัวเลขเนี่ยต้องบอกว่าแมนยูค่อนข้างได้เปรียบนะคะ ทีนี้เรามาอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะกันบ้างนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีการให้สัมภาษณ์ของรูเบน อโมริมนะคะ ผู้จัดการของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็บอกข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับนักเตะ สี่ รายก่อนเกมคืนวันจันทร์นี้นะคะ เขาก็ ให้สัมภาษณ์ถึงเบนจามินเชสโก้นะคะว่าการบาดเจ็บของเชสโก้เนี่ยที่เกิดขึ้นในนัดที่เจอสเปอร์เนาะที่สุดท้ายทำให้ต้อง ออกไประหว่างเกมเลยทำให้แมนยูเหลือสิบคนนะคะ อาการบาดเจ็บของเชสโก้เนี่ยเกิดขึ้นช่วงท้ายเกมที่เสมอกับสเปอร์ สองสอง แล้วก็ต้องถอนตัวจากทีมชาติสโลวีเนียไปด้วยนะคะแล้วก็พักฟื้นร่างกายอยู่อาโมริมเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าอาการเนี่ยไม่ได้หนักมากนะคะไม่ได้รุนแรงอย่างที่คิด ทางฝั่งของเชสโก้เนี่ยจะต้องพักอีกไม่กี่สัปดาห์นะคะ แล้วก็อาโมริมก็เผยว่าเขาเนี่ยยังไม่รู้แน่ชัดว่าจะนานแค่ไหนแต่ก็ไม่ใช่เป็นอาการที่ร้ายแรงอะไรนะคะเราแค่ต้องระมัดระวังเขากำลังฟื้นตัวแล้วก็รู้สึกดีขึ้นนะคะคาดว่าในอีกไม่กี่สัปดาห์เนี่ยจะได้ ทางฝั่งเชสโก้กลับมาเล่นนั่นเองเนาะก็มีการคาดเดากันว่าเชสโก้เนี่ยอาจจะกลับมาได้ในช่วง เดียวกันกับที่ ไบรอัน เอมโบโมกับอามัด ดิอาโลเนี่ยจะต้องไปเล่นแอฟริกันเนชั่นคัพนะคะในช่วงปลายเดือนธันวาคมเลยนะก็อาจจะได้เชสโก้กลับมาแต่อาจจะเสียสองตัวรุกสำคัญไปในเกมนั้นนะคะ ทีนี้ทางฝั่งของแม็กควายเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอไม่ได้ลงเล่นในเกมที่พบกับเอเวอร์ตันในนัดนี้นะคะเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษคนนี้นะคะน่าจะไม่ได้ลงเล่นเนื่องจากอาการบาดเจ็บนะก็แม็กควายเนี่ยเพิ่งจะหายเจ็บกลับมาในนัดก่อนนะคะแต่ก็ยังต้องพักต่อไปอีกยังไม่ได้แบบฟิตเต็มร้อยอะไรอย่างนี้อาโมริมก็ยืนยันสั้นๆนะคะว่าแม็กควายเนี่ยยังไม่พร้อม he's not ready นะคะ ทางฝั่งของคอบบี้ไมนูเนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงเพราะว่าเขาไม่ได้ลงเล่นในเกมกับสเปอร์นะคะแล้วก็ไม่ได้มาซ้อมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแต่ว่าก็มีโอกาสที่จะฟิตทันเกมวันจันทร์นะคะอาโมริมเนี่ยก็บอกว่า คอบบี้ไม่ได้ซ้อมวันนี้นะคะอันเนี้ยสัมภาษณ์เนี้ยคือเขาให้สัมภาษณ์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะแล้วก็ แต่ว่าคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะได้เห็นคอบบี้ในสนามแล้วก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่าจะได้ลงไหมอันนี้คือที่อาโมริมบอกถึงคอบบี้ไมนูนะคะ ส่วนทางฝั่งของลิซ่าของเรานะคะลิซันโดมาติเนสที่มีข่าวว่าใกล้เหลือเกินใกล้จะกลับมาแล้วแต่ก็ยังไม่มาสักทีนะคะ กองหลัง สัญชาติอาร์เจนตินาคนนี้นะคะก็เพิ่งจะไปร่วมแคมป์ทีมชาติในช่วงพักเบรกที่ผ่านมาเนาะก็มีการโดนเรียกตัวไปเล่นนัดกระชับมิตรเขาใช้คำนี้ไหมนัดกระชับมิตรแหละเนาะอืมแล้วก็กำลังมีความคืบหน้าในการที่จะได้หวนคืนสนามกลับมานั่นเองนะคะ รูเบน อโมริมเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ว่าเขาใกล้พร้อมลงเล่นแล้วแต่ต้องระวังเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะยังมีอาการล้าอยู่บ้างนะคะแล้วก็เขาเนี่ยอยู่ในจุดที่ดีขึ้นมากแล้วเมื่อเทียบกับสองสัปดาห์ก่อนนะคะ ทีนี้ทางฝั่งของเอเวอร์ตันนะคะทีมของเดวิดมอยเนี่ยก็อัปเดตอาการบาดเจ็บในงานแถลงข่าวเช่นกันนะคะก็ หลังจากที่เขาเพิ่งจะชนะฟูแล่มไป สองศูนย์ ช่วงก่อนเบรกทีมชาติเนาะก็เป็นชัยชนะสำคัญ ในลีกนะคะนัดที่สองตั้งแต่เดือนสิงหาคม ซึ่งอาการบาดเจ็บของผู้เล่นทางฝั่งทัฟฟี่เนี่ยก็คือจะมีเมริโลนะคะที่มีการผ่าตัดไส้เลื่อนไปแล้วก็ยังต้องพักฟื้นอยู่นะคะ ทางเจอราร์ดแบนเวตนะคะแล้วก็ที่เจ็บ hamstring อาจจะต้องพักยาวนิดนึงแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือนาธานแพทเทอร์สันนะคะที่มีการเจ็บข้อเท้าแล้วก็คาดว่าจะพักไปนานเหมือนกันอืมอันนี้ก็คือรายชื่อนักเตะที่อาจจะไม่ได้ลงเล่นในนัดที่สิบสองนี้นะคะอ่ะสรุปก็คือ อาการบาดเจ็บของผู้เล่นนะคะ ทางฝั่งของแมนยูเนี่ยก็จะไม่มีเบนจามินเชสโกที่ต้องพักหลายสัปดาห์นะคะ ไม่มีแม็กควายที่เจ็บต้นขานะคะ ไม่มีอาจจะอาจจะไม่มีลิซานโดมาติเนสตอนนี้ต้องเช็คว่าฟิตทันไหมนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะได้ลงก็อาจจะไม่ได้ลงตัวจริงนะคะ เพราะว่าห่างหายไปนานเนาะ แล้วก็ทางฝั่งที่ต้องเช็คอีกก็คือคอบบี้เมนูกับมาทิอุสคุนยาที่คุนย่าเนี่ยมีรายงานว่าได้รับบาดเจ็บระหว่างซ้อมที่ศีรษะนะคะ อันเนี้ยแต่ว่าก็มีข่าวว่าเจ็บไม่มากก็อาจจะได้ลงเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคาดการณ์แนวรุกของแมนยูเนี่ยก็คิดว่าถ้าเราไม่มีเชสโก้เนาะเราไม่มีเชสโก้เพราะฉะนั้นหน้าเป้าเนี่ยก็ต้องเดาใจอโมริมนะคะว่าจะส่งเซิร์กซี่ไปยืนหรือว่าจะ เป็นคุณย่าคุณย่าจะลงไหวไหมถ้าคุณย่าไม่ไหวอีกก็อาจจะเป็นเอมโมโมยืนแทนถ้าเซิร์กซี่ไม่ได้ลงนะคะแล้วก็มีเมาส์กับมีอามัดให้เลือกอีกนะคะยังตัวรุกเนี่ยยังพอจะมี choice ให้ปรับเปลี่ยนได้อยู่นะคะ ส่วนทางฝั่งของเอเวอร์ตันก็คืออย่างที่พูดไปก็จะมีเมอรินโลอ่านาธานแพทเทอร์สันแล้วก็เจอราร์ดเบนเวตนะคะที่น่าจะไม่ได้ลงในนัดนี้ แต่ว่าเขาก็ยังมีแจ็คกริดนะคะแจ็คกริดที่เป็นตัวรุกสำคัญเลยแหละคอยสร้างโอกาสให้เพื่อนนะจริงๆเขาสร้างโอกาสไปเยอะมากแล้วนะคะในในฤดูกาลนี้แต่ว่าเพื่อนเนี่ยยิงไม่ค่อยได้เนาะ เพราะฉะนั้นคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย โกก็แน่นอนเป็นเซเน่ลาเมนอยู่แล้วนะคะกองหลังก็อาจจะใช้ถ้าแม็กไกวไม่ฟิตเนาะก็อาจจะใช้เป็นโยโรยืนขวาเดลิกเซนเตอร์แล้วก็ซ้ายเป็นเจชอเหมือนเดิมนะคะ ส่วนวิงแบ็กซ้ายขวาเนี่ยอาจจะเป็น ทางมัสลาอุยมัสลาอุยถ้าฟิตกลับมาก็จะเป็นมัสลาอุยแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นดาโลหรือดอกูเลือกสักคนหนึ่งนะคะพอๆกันแหละสองคนเนี้ยเหมือนกันนะ แล้วก็มิดฟิลด์นะคะน่าจะเป็นบูโน่คาเซเหมือนเดิมแล้วก็หน้าเป้าก็อย่างที่พูดไปก็คือขึ้นอยู่กับว่าจะให้ใครยืนหน้า ถ้าคุณย่าฟิตก็อาจจะเป็นคุณย่ายืนหน้าหรือถ้าคุณย่าไม่ฟิตก็อาจจะเป็นเซ็กซี่ยืนหน้าหรือเอาเอมโมโมก็ได้ได้ทั้งหมดนะคะแล้วก็ อีกสองตัวก็อาจจะเลือกระหว่างเมาส์กับอามัดประมาณนี้ ทีนี้ เว็บข่าวต่างประเทศเนี่ยเขาก็ทำนายสกอร์กันนะคะในนัดเนี่ยเขาก็คาดเดาว่า น่าจะเกิดประตูทั้งสองฝั่งน่าจะยิงได้ทั้งคู่นะคะทั้งแมนยูแล้วก็เอเวอร์ตันแล้วก็คาดการณ์สกอร์เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าแมนยูจะสามารถเก็บสามแต้มได้นะคะก็จะชนะไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งนั่นเองเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการคุยก่อนเกมนัดที่สิบสองของฤดูกาลนะคะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีคิวเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะคะแล้วทุกคนคิดว่ายังไงอะคะคิดว่าแมนยูจะสามารถเก็บสามแต้มในนัดนี้ได้ไหมจะจบด้วยสกอร์เท่าไหร่ลองคอมเมนต์มาคุยกันดูค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย